อืมวันนี้คุยกันแค่คุยกันเฉยๆนะครับ เมื่อกี้กูเราถึงไหนแล้ววะ เออ ไอโอ๊ย ไม่รู้ เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ววะ เราเรื่องไอเดียอ่าโอเค คือ อย่างที่พี่ดำบอกอะพี่ดำ อี เอส ซี แอล ที Player นะฮะช่องดีติดตามได้ ถ้าหาวิธีการเข้าหาผู้หญิงสุดหนึ่งศูนย์หนึ่งบอกเข้าไปเลยว่ามึงเป็นเกย์ถ้าหามึงบอกเข้าไปเลยว่ามึงเป็นเกย์มึงจะเข้าหาเขาได้ง่ายขึ้น นั่นแหละ ใช้สใช้ใช้ไม่ได้สำหรับผู้ชายส่วนใหญ่แน่นอนเชื่อเลย แต่ถ้าหาว่าเป็นวิธีเราก็นั่นแหละก็คือ เราไม่ค่อยได้เข้าไปทักโดยตรงอ่ะเพราะส่วนมากมันก็แบบเหมือนลมพัดมาเราไม่ได้ คือลมพัด มาไม่ได้พัดเราไปหา นั่นแหละ ตอนไอเดย์ก็ มาปะกันพอดีตอนเลือกที่นั่งช่วงมหนึ่ง ไอโบก็ได้จับได้ จับกลุ่มด้วยกันเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์บีบบังคับตอนนั้นเพราะ ไม่ไม่มีใครเอาอ่ะ ไอโบกับกูไม่ใช้คำว่าไม่มีใครเอาได้เลยเว้ยตอนนั้นอ่ะไม่ไม่เป็นที่ต้องการเลยเพราะว่ากูกับไอโบอ่ะตอนมหนึ่งอ่ะแม่งไม่ค่อยได้คุยกับใครเลย ตอนมตอนมหนึ่งกูได้คุยอยู่แค่แบบไอซันแล้วก็ ไอเดย์ไอซันเป็นหัวหน้าห้อง ตอนมหนึ่งไอซันไม่ใช่ซันนี่เฮอร์เกตนะไอซันซันธนเดชสุทธิไล ไอตอนมหนึ่งตอนมหนึ่งไอซันอ่ะมันเป็นหัวหน้าห้องตอนมสองเนี่ยไอเฮียแม่งก็ได้เป็นรองหัวหน้าห้องเว้ยหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องคือทักษิณ มันชื่อทักษิณไม่ใช่ทักษิณชินวุฒินะไม่ใช่ทักษิณที่เป็นนายกไม่ใช่คนละคน
คุณคุณโรงเรียน
นี่มันเก๋ ลิขสิทธิ์ไอ โอ้ คลิปกูเหลือเนี่ยไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ แล้วก็ ไอ้แพทคือไอ้แพทเนี่ยก็ได้รู้จักกันตอนแรกจริงๆอ่ะคือตอนสอบสัมภาษณ์นั่นแหละคุยกันตอนช่วงที่ครูเขาปล่อยพักระหว่างภาค ระหว่างคือระหว่างวิชามันจะมีมันจะมีแบบครูเขาจะตั้งเวลาตามตารางอ่ะ ช่องว่างระหว่างวิชาแรกไปวิชาสองวิชาสองไปวิชาสามอ่ะระหว่างระหว่างช่องนั้นอ่ะมันจะมีเวลาพักให้สิบนาที
อือฮึ
คือครูก็จะปล่อยฟรีเลยเองจะออกไป คือครูก็จะปล่อยฟรีเลยขอแค่ว่าอยู่หน้าห้องสอบแค่นั้นแหละ
แบบ สอนนั้นให้เราปีนรั้วข้ามไปเลย
ไม่รู้ คือแบบเองจะอยู่คือครูเขาปล่อยฟรีมากแต่แค่อยู่อยู่หน้าห้องเองจะฟังเพลงดู เองจะฟังเพลงดูไม่อ่านเทคก็แล้วแต่มึง เออ
ข้ออิสระ
ใช่ครูเขาค่อนข้างปล่อยฟรีขอแค่อยู่หน้าห้องสอบแล้วก็
ส่วนเขาอ่ะ
อย่าตามตรงปัญหาแค่นั้นแหละ
ถ้าตอนสอบอ่ะคือบอกได้ว่าปล่อยอย่างเร็ว
ปล่อยแล้วบอกเออใช่ แล้วคือนั่นแหละคือวันสอบ
คือตอนเที่ยงมันบอกว่าประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ครูปล่อยกันประมาณสิบโมง
โอ้โห มีเวลาแดกข้าวยาวเลย
เออ
เออแล้วเวลาแล้วสอบมาสอบกลางภาคนะครูเขาปล่อยลงครูเขาปล่อยลงมากินข้าวเริ่มกินข้าวตอนสิบเอ็ดโมงมั้งแล้วขึ้นห้องอีกทีตอนบ่ายโมงครึ่ง เออแล้วเราก็ แล้วเราก็นั่งอ่ะนั่งคุยกันอยู่ในโรงอาหารมีวินนี่ มีไอ้วินนี่ไอ้อีคิวไอ้นุ่น มีวินนี่ไอ้อีคิวไอ้ปุ้นไอ้ไนท์แล้วก็เรานั่งคุยกันอยู่ในโรงอาหารกันตั้งแต่เริ่มนั่งอยู่ที่เดิมอ่ะตั้งแต่นั่งอีกตั้งแต่ซื้อข้าวจนกระทั่งขึ้นห้องสอบอ่ะเรานั่งอยู่ตรงนั้นโรงอาหารอ่ะ
กี่ชั่วโมงวะน่ะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งมั้งตอนนี้เนี่ยยังมีคลิปเสียงที่อัดไว้อยู่เลยอ่ะ ไอ้ปุ้นแม่งบอกว่า ไอ้ปุ้น แม่งบอกว่า คือตอนนั้นแบบ ไม่รู้ยังไงโยงเข้าเรื่องเยาวราชดูก็เลยแซวว่าเยาวราชถนนเต้าหู้ แล้วคือมันเป็นสระอูเหมือนกันไอ้ปุ้นแม่งพูดมาถนนภูเขาไอ้เหี้ยอีคิวแม่งบอกว่าถนนภูเขาแล้วแต่จะไปเลยทั้งวันเลย ไอ้ไนท์อ่ะแฟนคนจอดแฟน แฟนตอนแฟนคนแรกตอนนี้ ก็คือไอ้ไนท์เนี่ยแม่ง ไอ้เหี้ยเอาจริงๆไหมความรู้สึกที่แรกอ่ะกูนึกว่าไอ้ไนท์แม่งรู้สึกกับกูคือว่าไอ้ไนท์มันบอกกูว่าตอนเจอกูครั้งแรกแม่งรู้สึกเชี่ยไอ้ที่มันแบบมันน่าจะเป็นคนที่ที่โมโหหรือเปล่าไม่เงียบทำตัว ทำตัวแบบหน้าบึ้งบึ้งนึกว่าเป็นคนที่โมโหเหี้ยกูก็มองกูก็ตอนนั้นกูก็แค่แบบมองมันแบบ
ไอเนี่ย
อ๋อน่าจะเพื่อนอีก
นั่นแหละเขาเลย
เออสมมติสมมติหมวก
นั่งอยู่ที่ห้องอย่างเดียวทำหน้าทำหน้าทำหน้านิ่งๆอ่ะ
เออสมมติไอ้ไนท์
นั่นนั่นคือหน้าปกติกูแล้วอ่ะ
ใช่ไอ้เหี้ยแล้วพ่อแม่บอกอย่าทำหน้าปึ้งดิทำหน้าให้มันดีๆเด็กสัตว์นี่หน้าปกติเนี่ย
เออ นั่นแหละตอนกูอยู่เงียบแบบ
สมมติอ่ะตอนนั้นที่กูมองไอ้ไนท์อ่ะกูสมมติหมวกนี่เป็นไอ้ไนท์สมมติไอ้หมวกนี่เป็นไอ้ไนท์นะกูแบบเอ้ยไอ้อีไอ้ไปกินข้าวแล้วไอ้ไนท์แล้วก็กูมองอย่างเงี้ยอ๋อน่าจะเพื่อนมันก็เดินไปกินข้าว ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้ไนท์ตอนไอ้ก็นึกว่าตอนนั้นไอ้ไนท์มันก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าอ๋อแค่เพื่อนอีคิวอะไรเงี้ยเหมือนที่กูคิดว่า มันเป็นเพื่อนไอ้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยพอ
อะไร
<coughs> พอไป สเลดติดคอ แล้วทีเนี้ยพอไปสารภาพรักกับมันใช่ไหมแล้วก็นั่งแล้วก็แบบคุยกันมาเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ย
โลก
กูถามกูได้ยินคำถามเจาะจงไปเลยว่าไอ้ไนท์ครั้งแรกที่มึงเห็นกูเนี่ยมึงรู้สึกยังไงมันบอกมันบอกว่ากูรู้ได้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่ กูรู้เลยแม่งไอ้ไนท์มันบอกว่ามันเห็นแวบแรกแป๊บมันเห็นแวบแรกปุ๊บมันรู้เลยว่ากูชอบมันไอ้เหี้ยครั้งแรกที่เจอกัน
แค่มันเย็ดกันตรงนี้แล้วเนี่ย
อะไร
ดูดิ ดาว
เจ้า โอ้เดี๋ยวคลิปกูเหลืองอีก
รู้ก่อนอายุ
โอ้เดี๋ยวคลิปกูเหลือง เหลือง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  เออ ทำไมมึงที่เราถึงไหนล่ะ
ตอนที่แกพูดสารภาพรักกับมัน
เออใช่ ที่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ไนท์มันก็ ไอ้ไนท์อ่ะมัน เดาผิด คือไอ้ไนท์มันคิดว่าเราชอบมันตั้งแต่แบบแบบแรกที่เจอกันจริงๆเราไม่ใช่อ่ะก็เราก็คิดอย่างที่ว่าไปนั่นแหละคิดว่าเป็นเพื่อนไอ้คิวแต่ไอ้ไนท์มันบอกไอ้เหี้ยดีกูรู้เลยเว้ย
วัด
เดี๋ยวนะกูเพิ่งสังเกตว่ากูยืนตรงนั้นแล้วไม่คิดว่าไม่
ไม่ใช่ไง
เออเนี่ยมันต้องมายืนตรงนี้
ไม่ใช่ไง กูก็ยืนอยู่ตั้งนาน
โอ้โห ไอ้ ไม่บอกกูด้วยนะไอ้เหี้ยนี่ เอาปืนมึงมาตั้งดิ ปืนตั้งได้ไหม ได้ ได้กัน
แล้วไม่ได้เห็นไม้ที่มันกำลังโดนแงะอยู่
ช่างมัน <laughs> ช่างมัน คือจริง แล้วตอนนั้นก็แบบสมองยัง สมองยังไม่ได้ติด Wi-Fi ห้าจี ก็ยังไม่รู้จะตอบไปว่ายังไงดี <laughs> ก็เลยก็เลยเออออตามไปตอนนั้นสมองยังสามตอนนั้น Wi-Fi สมองยัง สามจี อยู่ยังไม่รู้จะตอบไปยังไงก็เลยเออออตามไป Wi-Fi สมองยังไม่ติด ห้าจี ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมา สี่จี แล้วมันก็ สามจุดห้า อยู่
ว้าวเอ็งไม่ได้เข้ากล้องอีกแล้ว
เสียงมาใส่ เสียงมาใส่กีตาร์ต่อ ใช่ป่าว
วันไหนกีฬากันตลาดตรงนั้นประจำไปแหละ
อืม อืมไม่ใช่อะยัง เออแล้วเองมีเรื่องอะไรที่แบบ
เอโล
อยากเองมีเรื่องอะไรแบบอยากอยากเล่าไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
วันนี้กู เพราะตอนนี้กูเล่าไปหมดเปลือกแล้วนะ
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่า มีอะไรเท่าไหร่ที่โรงเรียน
เออแล้วเออแล้วเราได้เล่า เรื่องไอ้นี่ไปยังว่าตอนเข้าค่ายลูกเสือเล่าแบบเล่าแบบจริงจังเล่าแบบละเอียดยิบเลย
ยังเลย
ยังอ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยวไปทำคลิปแยกรอมันแปดนาทีอีกสามวิ สองหนึ่ง โอเคผมกดผิดฮะเจอกันคลิปหน้าอันนี้แค่ เนี่ยเดี๋ยวมันต้องใช้คำว่าอะไรดีมันต้องใช้คำว่าเรามาคุยเรื่องอะไรกันดี เรื่อง
คุยตามภาษาบ้านๆ
เอ่อ ใช้คำว่า เชียถ้ากูบอกว่าเป็นเดี่ยวดำๆ อี พี หนึ่งกูจะถ้าหากูบอกว่าเป็นแบบ ไม่เดี่ยวกับ ไม่เดี่ยวกับเมีย and the boy นี่เขาจะหา พี่ดำผมขอโทษผมไม่รู้พี่ดำจะเอาเรื่องไหมนะ เอาเป็นว่า ไม่เดี่ยวไม่เดี่ยว ไม่ไม่เดี่ยว
ไม่
เออ ไม่ ไม่เดี่ยว and the boy เจอกันฮะ